โรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์นะคะเป็นโรงเรียนที่ส่งเสริมผู้มีความสามารถพิเศษทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ เราจะมองว่าในส่วนของเป้าหมายของหลักสูตร 1 ก็คือด้านวิชาการเข้มข้น ในส่วนของกระบวนการอื่นๆ เราต้องส่งเสริมให้เต็มที่ ดังนั้นเนี่ยในส่วนของการส่งเสริมคุณธรรมจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะเราไม่ได้สร้างแค่นักเรียนที่เป็นคนเก่ง แต่เราต้องการนักเรียนที่เป็นคนดี ดังนั้นเนี่ยในส่วนของโรงเรียนมองเป้าหมายของหลักสูตร โดยเฉพาะในส่วนของกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เรามองว่าในส่วนของหลักสูตรกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเนี่ยเราจะมีคณะทำงานส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม คณะทำงานชุดนี้เนี่ยจะมองว่า ในส่วนของการส่งเสริมเด็กให้มีคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยเราต้องวางกลไกอย่างไรบ้าง ดังนั้นเนี่ยเรามีเด็กที่เป็นม.ปลาย เด็กกลุ่มนี้เนี่ยเราจะส่งเสริมเขารู้จักเขา แล้วก็สร้างให้เขาตระหนักได้ตั้งแต่กระบวนการอะไรบ้าง เริ่มต้นก็คือในบทบาทของครูที่ปรึกษา จะต้องมีการส่งเสริมให้ข้อคิด ให้ข้อเตือนใจ แล้วก็ชี้แนะแนวทางทุกๆวันเนี่ยเด็กจะเจอครูที่ปรึกษาในเรื่องของการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม จากนั้นเนี่ยในห้องเรียนทุกรายวิชาก็ต้องร่วมกันเน้นย้ำสิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้นกับเด็กๆ ผ่านกลไกของการเรียนการสอนในบรรยากาศในห้องเรียน ออกจากห้องเรียนเป็นกิจกรรมต่างๆ บางกิจกรรมต้องส่งเสริม ต้องมีต้นแบบ ต้องมีคนที่มีโมเดลที่ดีในการส่งเสริมคุณธรรม ในส่วนของกลไกของโรงเรียนเนี่ยเรามองตั้งแต่ระดับผู้บริหาร ต้องมีเป็นตัวอย่างที่ดีในการวางระบบต่างๆ แล้วก็การสร้างความรับรู้แล้วก็การเข้าใจ ในมิติของบุคลากรทุกคน เราต้องมีความซื่อสัตย์ในกระบวนการทำงาน เราต้องเข้าใจในส่วนของบริบทของความเป็นเจ้าหน้าที่ขององค์กรของรัฐ และทุกๆปีเราก็จะมีการ feedback กลับเข้ามา แล้วก็เก็บข้อมูลเพื่อเป็นที่จะ report ว่าส่วนไหนที่เราต้องเติมเต็มให้กับบุคลากรเพื่อให้ตระหนัก และเป็นต้นแบบที่ดีให้กับทั้งหน่วยงานอื่นๆ แล้วก็บุคลากรทุกคน แล้วก็นักเรียนของพวกเราเองค่ะ
ในการดูแลนักเรียนก็จะเป็นการที่ดูแลนักเรียน ในระดับชั้นม.4 ม.5 ม.6 ครับก็คือจะมีนักเรียนทั้งหมด 720 คน เราจะแบ่งเป็นระดับม.4 240 คนม.5 240 คน และก็ม.6 240 คน ในการดูแลนักเรียนนะครับจะได้ความร่วมมือจากครู ทั้งหมดทั้งโรงเรียนเลยครับจะมีครูที่ปรึกษาจำนวน 3-4 คนในการดูแลนักเรียน ดังนั้นในการดูแลนักเรียนเราจะดูแลนักเรียนตลอด 24 ชั่วโมงเพราะว่าเป็นนักเรียนโรงเรียนประจำก็จะมีครูที่ดูแลทั้งกลางวันและกลางคืนครับในส่วนที่เราดูแลนักเรียนครับก็จะมีกิจกรรมต่างๆที่ได้รับการสนับสนุนจากโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรการเรียนการสอนหรือตารางสอนที่โรงเรียนให้ไว้สำหรับในการทำกิจกรรมต่างๆครับแล้วกิจกรรมตอนเช้าที่จะเจอกันในทุกวันนะครับก็จะประกอบไปด้วยการเข้าแถวเคารพธงชาติแล้วก็กิจกรรมทางศาสนาแล้วก็เกี่ยวกับทางพระมหากษัตริย์นักเรียนก็จะมีกิจกรรมตรงนี้ในช่วงกิจกรรมเข้าแถวรวมแล้วก็จะมีกิจกรรมที่พบครูที่ปรึกษาด้วยครับก็เป็นกิจกรรมโฮมรูมช่วงกิจกรรมโฮมรูมก็จะเป็นครูที่ปรึกษาต่างๆครับได้เจอเด็กๆแล้วก็ได้ สอนคุณธรรมแทรกคุณธรรมต่างๆให้กับเด็กทุกคนแล้วยิ่งไปกว่านั้นก็จะมีช่วงที่เป็นตารางสอนให้เด็กนักเรียนได้มีกิจกรรมทางด้านคุณธรรมจริยธรรมร่วมกันด้วยครับ
สำหรับกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมนักเรียนนะคะทางด้านคุณธรรมจริยธรรมอีกอย่างหนึ่งก็คือเราอยากจะปลูกฝังนักเรียนให้มีจิตสำนึกทางด้านชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะคะในหลักสูตรกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนของเราเนี่ยได้วางรูปแบบไว้ว่าให้มีคณะทำงานพัฒนานักเรียนเรื่องจิตสำนึกความเป็นไทยและความเป็นประชาธิปไตยนะคะในฐานะที่เราเป็นคนไทยนอกจากเราจะให้ความรู้เรื่องหน้าที่พลเมืองนะคะว่าจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรแล้วนะคะเราก็ยังจะปลูกฝังให้เรียนรู้จักการปฏิบัติที่จะแสดงความเคารพต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ตลอดปีการศึกษาที่มีการจัดกิจกรรมสำหรับวันสำคัญและวันนักขัตฤกษ์นะคะโรงเรียนเราก็ได้จัดกิจกรรมให้นักเรียนนั้นได้ร่วมกิจกรรมนะคะแล้วก็ทุกครั้งเนี่ยเราก็จะบอกเด็กว่าเวลาเข้ามาร่วมกิจกรรมให้นักเรียนเรียนรู้วิธีการปฏิบัติในหลักของการที่เป็นหน้าที่ของพลเมืองไทยที่จะแสดงออกซึ่งการเคารพต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ในวันสำคัญทางศาสนา ก็จะพานักเรียนไปร่วมกิจกรรมที่พุทธมณฑลซึ่งเป็นสถานที่สำคัญทางศาสนาแล้วก็อยู่ใกล้กับโรงเรียนเราหรือว่าไปที่วัดไร่ขิงนะคะซึ่งเป็นสถาบันที่ได้สนับสนุนโรงเรียนมหิดลมาตั้งแต่ต้นนะคะแล้วก็ไปร่วมกิจกรรมตามหลักพุทธศาสนาให้เป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีนะคะใส่บาตรทำบุญพยายามจะส่งเสริมนักเรียนนะคะให้ได้เรียนรู้แล้วก็โตขึ้นไปเป็นผู้ใหญ่ที่ดีต่อไปในอนาคตค่ะ
สำหรับกิจกรรม บำเพ็ญสาธารณประโยชน์นะคะ ซึ่งนักเรียนโรงเรียนเราได้รับทุนจากรัฐบาลค่ะ สนับสนุนให้นักเรียนได้มาเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากที่นักเรียนมาเรียนแล้วได้ความรู้แล้ว นักเรียนก็จะต้องตอบแทนแก่ประเทศชาติและก็สังคมค่ะ ซึ่งกิจกรรมของเรานั้นจะจัดให้กับสังคมรอบๆโรงเรียนไปบำเพ็ญประโยชน์ต่อ วัดหรือว่าบำเพ็ญประโยชน์ต่อบ้านพักคนชรา แล้วก็กิจกรรมที่เด็กๆชอบมากก็คือการที่ได้นำความรู้จากที่เด็กๆได้เรียนมาไปสอนน้องๆเป็นกิจกรรมค่ายจิตอาสาค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นักเรียนจะได้จัดกิจกรรมด้วยตัวเองทั้งหมด มีการขั้นตอนกระบวนการหลายๆอย่างที่นักเรียนได้จัดขึ้นมา และก็นักเรียนสามารถที่จะบำเพ็ญประโยชน์กับน้องๆ ซึ่งบางครั้งที่เด็กๆได้ไปนะคะ กลับมาเด็กๆก็จะเล่าให้ฟังว่าจากที่เขาไปเขาได้เห็นว่าในประเทศของเรายังต้องมีคนช่วยเหลืออีกเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นเด็กๆมีความภาคภูมิใจแล้วก็อยากที่จะออกไปบำเพ็ญประโยชน์หลายๆอย่างหลายๆที่ที่นักเรียนได้ไปเห็นมา เพราะฉะนั้นกิจกรรมนี้จะช่วยให้เด็กๆรู้ว่าการที่เราได้รับมาแล้วก็จะคืนให้กับสังคมเป็นยังไงบ้างค่ะ กิจกรรมทั้งหมดที่กล่าวมานี้นะคะ ได้แก่กิจกรรม จิตสำนึกความเป็นไทย บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ และคุณธรรมจริยธรรมนะคะ กิจกรรมเหล่านี้สอนให้นักเรียนเป็นคนดี ดังปรัชญาของโรงเรียนที่ว่าคนย่อมบริสุทธิ์ด้วยปัญญาค่ะ
เราจะพยายาม สร้างบุคลากรที่ดี ไม่ใช่เฉพาะสำหรับประเทศชาติสำหรับมนุษยชาติ ไม่ใช่ว่าแค่สร้างนักวิทยาศาสตร์ที่ดี แต่ว่าสร้างคนดี